วิวอยู่หันเลย
โนจุดจุดจุดที่เออติ้งยืนอยู่หั่นนะทั้งกลางให้ก็เห็นน้ำตกได้
อืม
จุดจุดนี้บอนน่ะนะทานทานพระเอกย่างไปนี่ก็เห็นน้ำตก
เออเออ
ทุกจุดนี่สี่เหลียวเห็นน้ำตกแปลว่าการดีไซน์ของเรานี่
ดีไซน์ดีเก่ง
ปรมาจารย์เลยแหละ
มีหัวดีหัวเลย
ปรมาจารย์เลยแหละ
หัวดีหัวดี
บ่แม่นครูล้าๆแหละบ่แม่นอาจารย์ซื่อๆอีก ปรมาจารย์เลยแหละ เสียงน้ำตก นี่เป็นน้ำตกธรรมชาติตัวนี้ แล้วแต่ห้องน้อยที่เขาเห็นอยู่นี่นะ แม่นห้องเปลี่ยนเครื่องสำหรับพวกที่มาสิมาเต้นรำสมมุติว่ากินเลี้ยงตอนมื้อเว้น แล้วตอนกลางคืนเขาเจ้าอยากมีงานอีกเขาเจ้าสิมีห้องแต่งเครื่องแปลว่าแต่ละจุดๆนี่ของเรานี่แม่นสำหรับเปลี่ยนเครื่องใส่อาจจะใส่ชุดราตรีออกไปกินเลี้ยงตอนกลางคืนจั่งซี้สิลงมาหาน้ำตกนะ มีจุด อ่า picnic area งามคันอยู่เมืองลาวนี่คือสิแม่นร้านตำบักหุ่งเต็มหมดทีบแล้วนี่ แต่อันนี้เขาเจ้าอนุรักษ์ไว้ งามหลาย โต๊ะ โต๊ะกินข้าวก็ปะเฮือห้างมาหลาย อันนี้มันเป็นโต๊ะรุ่นสมัยเก่าที่เราเฮ็ดไว้ แล้วเขาเจ้าก็อนุรักษ์ไว้เขาเจ้าบ่ม้างถิ้มแต่ว่าตัวที่หาก็เฮ็ดแม่นตัวนั้น ยังใหม่ๆอยู่ ตัวนี้นี่ไคขึ้นแล้วนี่เขาเจ้าอนุรักษ์ไว้เป็นของเก่า อายุก็สิประมาณสองร้อยปีได้ละสองร้อยปี
เออมีเรื่องป่าก็ตรงร้านจุดจุดเป็นบ่เรื่องไทยขนาดนี้ป่าเรื่องมีป่ามีป่าอยู่นี่ล่ะนี่เป็นจุดเป็นจุดขาวๆบ่แม่น
อันนี้ ปลานิลบ่ปลาปลาปลา black fish
มันก็มีวานมันก็บ่นี่เพื่อนอันนาอันควรเมียคนไทยหั้นนะที่เรามีเป็นตัวแนวนั้นน่ะ
อ๋อแบบเดียวกันวะ
ขาวๆเห็นบ่หั่น
เพื่อนนางเลียมวะ
เออ
ว้าวมึงดูค่ะ
ขาวๆเป็นจุดดำๆนั่นน่ะเห็นดิ หลายเนาะ
ปลาหยังปลาบริมวะ
อันนี้เป็นปลาเนี่ยบ่เห็นบ่ตัวขาวๆตัวหนึ่งมันมีอันเป็นจุดนะนะแบบคืออันเข้าไปเบิ่งว่านี่นะ
อ่า blackfish วางลงแล้วมันสิหงายท้องให้เบิ่ง
อืม เออแมนแมนแมน
เห็นบ่อันนี้
นี่ ปลาตัวเป็นลายๆมันปลาอีตาน่ะเนี่ยนี่นี่ลายๆนี่สีขาวแล้วเป็นจุดดำๆดำๆมันน่ะ
เออตัวตัวสีขาวตัวบ่ดำอะนะ เออมันเป็น
blackfish
นี่เด้นี่เด้
จุดแนวนั้นน่ะนะ
นี่เด้นี่เห็นบ่อืมปลาเพิร์ช
ปลา perch เป็นหยังมัน black
แล้วว่าว่าว่าเพิร์ชเอาตัว black นี่อาจจะเป็น
โอ้โหเราไปปลาอย่างนั้นเรา
อืม
เพราะว่าคือ blackfish
เออคือ black fish
บ่แม่นนี่บ่แม่น
มันมันยากกัน
นี่นี่บ่หลายหลายตัวขาวหลายจุดแนวนั้น
อันหนึ่งสองอัน
เออปลาเราเราแนวนี้
มันก็บ่ได้
โอ้มึงดูเอาขึ้น
เออ แล้วว่ามันหยัง
ติ๊งติ๊งติ๊งเฮียอยู่อ่ะ
บ่เป็นปลาเพิดอีหยัง
ได้ปะ
มันก็ไปอาบแล้วน้ำ
นี่นะ เพิดนี่นะ
ย่านป่าตอด
บ่เป็น silver perch
ว่าป่าหลายสินั่นน่ะ
เออมันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาใส่บนโค้งนี่มันสิมาปะ
ใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกของเราใหญ่กว่านี้เด้
นี่
ตัวใหญ่ตุ้ย
ใส่บนโค้งมันก็มาเสย
เออตุ้ยดำๆแบบ
มันบืนขึ้นมาเนาะ
เย้
ใหญ่แบบ
หมดจ้อยเอากูไปเลยเอาประสานการเกลือป่า
โอ้มันไล่กันยังไงพุ่นน่ะหมดเลย
อวสานแต่สินี่มันบ่กินเบ็ดเจ้าได้นั้นพุ่นพุ่นพุ่นมันไหลมาได้พุ่นอีกมันลอยมาได้พุ่นอีกเห็นปะ
อ่า
ส่วนนั้นสีสีอ่าอ่อนๆนี่สงสัยอ่ะคนละพันแล้วนี่
คนละพันปลาอีตาน่ะอยู่หนองอยู่หนองข้างหลังป่าน่ะแถบแถบพุ่นละ
มันมันอ่ามันมันอยู่นี่มันมันบ่ทันอ่าตัวนี้
เออปลาน้อยนี่อยู่หนองมันเข้ามาบ่ได้เด้
ไปเขาเข้าไปหาปลาน้อยมึงดูบ่ละวะ
น้ำ
มามามาหาปลาน้อยมึงนี่ลอยมานำเฮาอีกวะมันได้กินวะโอ้ยปลาน้อยก็ยังบ่ทันปลาใหญ่อยู่
แกงไปหนองปลาน้อยอีก
มันกินบ่อิ่มจักเทื่อดอกมันให้เทื่อละกล่องน้อยๆเบิ่งก็คือปลาเพิดอยู่เดะ
มันก็ว่าเพิร์ชแล้วก็วาววาวเพิร์ช
อ๋อมีถ้ำอยู่หั่นอีก
เออครับ
นำลงนี่คือสิเข้าไปได้อยู่โอ้สมพอเราเรามักยินตัวนี้หลายเนาะประตูนี้ฮะบ่มีหาเรื่องไสแล้วป้ายยันเพราะว่าเขาบ่ให้ตัวบ่ให้มันเขาตัวบ่ให้คนลงน้ำมีหยังดอกเนาะนั่นเนาะตัวบ่ให้ลงน้ำงามหลาย
ได้เรียน
ให้คนนั้นเกลือป่า
ลา พาไปเรียนกัน
เอาผู้นั้นก็พูดเป็นนางแบบให้กันอยู่แจนั่นพูด so beautiful ถ้าแม่นอยู่ใกล้ตัวเมืองนี่นะเก็บปี้เข้านี่บ่หวาดบ่ไหวแล้วอันนี้ไม่ใช่อย่างนอกเมืองหน่อยนึงเนาะ
อืม
สงสัยถ้ำนั้นต้องมีอย่างบ่ฮะ
อยู่บ้านของผม
ฮะ เออ งามหลาย เขา เขาบ่ให้ลงจนตัน ลงบ่ได้
ป่านี้มันสิตุ้ยย้อนเอามาเลี้ยงพวกเขามาเลี้ยงมันนี่เนาะ
แม่นแม่น
เวลามาแล้วเอามาวางมันกินตลอดเอง
แม่น
เอามาวางเนี่ยมันกินตลอดมันตุ้ย
งามหลาย
อ้าวเป็นอะไรเลย
โอ้ไปทางนั้นก็ได้อีกนะมีขัวอีกนะ you see
เดี๋ยวข้ามมันผู้เด็กเขาจะย่างข้ามวิ่งไปทางนู้นเลย
อ๋อ
เห็นคนย่างข้าม
Beautiful งามหลาย อ้าวขอจบพอดีเด้อ